เคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูงานรื้อนะฮะ จอเดิมเพื่อทำการติดตั้งจอใหม่นะครับใน Civic ตัว เอฟ ซี นะฮะปีประมาณ สองพันสิบเก้า นะฮะตัวนี้ โอเคนะครับ ให้รื้อ นี่ฮะดึงขึ้นมาครับ ตรงเท้าแขนกลางนะครับ ซ้ายขวาจะมีพลาสติกประกบอยู่นะฮะให้เราดึงขึ้นมาตาม นี่ฮะที่ช่างทำให้ดูนะฮะแล้วใช้เกรียงพลาสติกนะครับงัด นะฮะนี่ฮะ ดึงด้านข้างออกมาฮะ ดึงขึ้นตรงๆเลยนะครับเป็นกิ๊บพลาสติกอ่อนนะครับตัวนี้ไม่ต้องกลัวแตกนะครับ แล้วเราก็จะเห็นนะครับลักษณะของจอนะฮะเป็นแบบนี้ ช่างใช้ตะขอนะฮะ หรือใช้ดึงธรรมดาก็ได้นะดึงออกมาดึงเข้าตรงๆนะฮะ ถอดปลั๊กก็มีปลั๊กเดียวนะฮะช่าง ปลั๊ก control แอร์นะครับตัวนี้ฮะ ลองหัวเกียร์ไว้หน่อยนะครับกันเป็นรอยด้านในเป็นน็อตเบอร์อะไรครับช่าง
เบอร์แปดครับหัวเบอร์แฉก
เป็นน็อตเบอร์แปดนะครับหัวแฉกซึ่งสามารถใช้สกรู
อืม ขายได้เลยครับ
นะครับขันได้เลยนะฮะเป็นน็อตลักษณะแบบนี้มียึดอยู่สองตัวนะครับช่าง
ครับ
นี่ครับแบบนี้ พอขันน็อตออกมาแล้วนะครับ สามารถที่ค่อยๆดึงนะฮะ
แน่นมากครับ
อ่าอันนี้อาจจะใหม่นะครับยังไม่เคยรื้อเลยนะครับ ดึงออกมาครับคล้ายๆกับ ซี อาร์ วี นะฮะตัวใหม่ Gen ห้านะที่เราเคยรื้อนะฮะก็ไม่มีอะไรครับมีกิ๊บอยู่ตรงไหนครับช่างชี้เลยฮะ
กิฟนี่หนึ่งตัวครับสองตัวครับ
อ่ากิ๊บสองตัวเป็นกิ๊บพลาสติกนะฮะเหมือนกับพวก Toyota ทั่วไปนะฮะ
เหมือนกิฟตัวคอนโซลล่างไงครับ
อ่าเหมือนกันครับเป็นกิ๊บสีขาวนะตัวเล็กๆอาจจะเห็นไหมฮะเนี่ยฮะนี่ฮะเป็นลักษณะแบบนี้หยิบหยิบคอน
อ๋อคนละ
หยิบ
มีมีข้างอีก ข้างข้างสองตัวครับ
อ่าด้านล่างอีกนะครับก็คือมีทั้งหมดหนึ่ง สองและสามนะฮะ สังเกตดีๆนะซ่อนอยู่เนี่ยเป็นกิ๊บลักษณะแบบนี้ฮะเราไม่ต้องกลัวแตกนะครับกิ๊บแบบนี้ดึงได้เลยเป็นกิ๊บเหนียวนะฮะ
นี่ครับจะเป็นเหมือนอย่างนี้นะครับ
อ่าโอเคครับเดี๋ยวให้ช่างถอดด้านหลังนะฮะ หาอะไรคลุมหัวเกียร์ไว้นะครับจะได้ไม่เป็นรอยนะครับสำหรับหัวเกียร์ ที่อาจจะแคบหน่อยนะครับสำหรับ Honda ส่วนใหญ่ปลั๊กจะตึงเลยนะ Honda ต้องค่อยๆนะครับ ช่างก็จะทำการถอดปลั๊กนะฮะ
ครับควบคุมแค่ครับ
อ่าอันนี้ปลั๊กควบคุมแอร์ซึ่งฝากไว้กับตัวชุดอ่าเครื่องเล่นนะครับมันจะเป็นอ่ากิ๊บล็อกนะฮะให้เราค่อยๆกดออกได้เลยนะครับบีบออกหรือกดออกได้นะครับ
เครื่องเล่นครับ
ดูกันไปแบบ real time นะครับผมไม่ได้ตัดต่อคลิปนะฮะ เพื่อความเข้าใจนะครับ ระวังเป็นรอยนะครับด้านบน อ่าโอเคนะครับ
มุมนี้ครับ
อาจจะมืดสักหน่อยครับก็ เห็นอยู่นะฮะเป็นคลิปนะเล็กๆไม่ยากครับ นี่ฮะพอเราถอด ตัวชุดแอร์ออกมาฮะเราจะเห็นว่าชุดแอร์เป็นแบบนี้นะฮะเป็นปลั๊กสีเทานะฮะแบบนี้ พอถอดมาแล้วปลั๊กก็จะเริ่มคลายตัวไม่ตึงนะฮะด้านหลังก็จะมาถอดในส่วนของปลั๊กไฟนะครับ ชุด ควบคุม control พวงมาลัยนะครับแล้วก็ในส่วนของชุดลำโพงนะครับที่ติดมากับตัว เครื่องเล่นเดิมนะครับ และชุดคุมกล้อง LaneWatch นะครับ คุมกล้องถอยนะฮะอยู่ในชุดนี้ทั้งหมดเลยนะฮะค่อยๆดึงออกมานะฮะ สำหรับคันนี้มาด้วยอาการหน้าจอไม่ตอบสนองหน้าจอมันเสียนะฮะ ไม่สามารถที่จะบูตเครื่องได้นะครับเนี่ยที่ช่างบอกครับ อ่าช่างดูนะฮะแนะนำอะไรได้แนะนำได้เลยนะครับ
อืม ต้องแกะฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้เป็นหลังเครื่องไม่ต้องแกะได้ครับ สีฟ้านะครับ
อ่าโอเคนะครับ
เท่านั้นเองครับ เรียบร้อย ออกมาอย่างปกติครับ
อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูการติดตั้งในจอใหม่ครับ